ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เกี่ยวกับเรื่องของการทำโทษนักเรียนแบบแปลกๆอีกแล้วนะฮะเมื่อไหร่เรื่องนี้จะจบลงสักทีก็ไม่ทราบนะฮะผมเชื่อว่ากระทรวงศึกษานั้นต้องจริงจังกับเรื่องนี้ละเพราะนับวันมันจะไปกันใหญ่ถามว่าไปกันใหญ่ขนาดไหนอ่ะไปดูนักเรียนมัธยมห้ามเจาะหู แต่ดันเจาะหูผลที่ตามมาก็คือนี่ฮะให้ใส่ต่างหูซะเลยแต่คุณดูขนาดต่างหูครับ ขนาดต่างหูเด็กคนนี้เอามาโพสต์ไว้นะครูให้ใส่เพราะไปใส่ต่างหูไปโรงเรียน ก็เลยเปลี่ยนต่างหูให้ คือหนักมากใส่แล้วหูแทบฉีกเส้นลวดสนิมขึ้นถ้าหูขาดครูจะรับผิดชอบไหมคุณดูฮะ คุณดูเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมเหล็กชิ้นนี้ แล้วเอามาห้อยที่ติ่งหูแล้วคุณลองจับติ่งหูของคุณมันเป็นกล้ามเนื้อที่เป็นกล้ามเนื้อชิ้นเล็กบอบบางอ่อนแอ นะฮะคุณเอาอะไรไปห้อยแบบนี้มันเหมือนคุณกำลังจะทำ Guinness Book World of Record น่ะแต่มันไม่ใช่ไงคุณคุณเข้าใจไหมมันไม่ใช่ไอ้ประเภทที่ว่าเอาฟันปลอมไปใส่แล้วลากรถทั้งคันแล้วรถเขยื้อนแล้วเอามีคนมารอมอบประกาศนียบัตรไม่ใช่ฮะอันนี้คือวิธีการลงโทษ ซึ่ง <coughs> ใน Twitter นักเรียนเลวก็โพสต์ว่าเพิ่งเห็นการลงโทษแบบนี้เป็นครั้งแรกที่สุดของความอัปยศในการศึกษาไทยอามีอะไรอีกรู้สึกว่าจะรวบรวมมาทั้งสัปดาห์ได้อีกอันหนึ่งมั้งก็คือคลิปฮะ เป็นคลิปที่ครูใช้ไม้เรียวฟาดก้นนักเรียนไหนขอดูหน่อยแรงขนาดไหน ไหนดูสิ อันนี้ก็ ถ้าเทียบกับใน สมัยพศที่ผมเป็นนักเรียนอันนี้ไม่แรงมากแต่ก็ผิดกฎหมายครับ สิ่งนี้คือสิ่งผิดกฎหมายครับ เราอยากฟังจังหวะที่ผอ.ตอบคำถามนี้หน่อยว่าผอ.จะว่ายังไงฮะ
นี่ท่านท่านท่านผอไม่สะไม่สะดวกใช่ไหมครับ ไม่ไม่สะดวก อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยไปไม่เป็นไร
อ๋อไม่ไม่โอเคโอเคครับ
ผอ.ไม่สะดวกครับ
อันนี้ท่านท่านท่านผอไม่สะไม่สะดวกใช่ไหมครับ
สิ่งที่ผอ.สะดวกคือการตีเด็ก
ไม่ไม่สะดวก
อย่าหาว่าผมโจมตีผู้เป็นครู ผมเข้าใจนะครับว่าคือผมตอนเป็นเด็กผมก็แสบไม่แพ้กันผมเข้าใจว่ามันมันยากในการที่จะกำราบเด็กดื้อหลายคนในโรงเรียนไอ้ตัวเด็กเองก็แสบผมก็ยอมรับ
แล้วแล้วนักเรียนนักเรียนนักเรียนอยู่ไหนครับตอนนี้นักเรียนนักเรียนไปไหนครับ นักเรียนเขาไปไหนแล้ว
แต่ในเมื่อกฎกระทรวงศึกษาออกมาว่าวิธีการในการลงโทษนักเรียนเมื่อทำผิดไม่ว่าเขาจะทำผิดอะไรก็ตามยกเว้นความผิดทางอาญาเป็นหน้าที่ตำรวจหรือสหวิชาชีพต้องเข้ามาดูแล ถ้าเขาทำผิดกฎโรงเรียนอะไรแบบนี้ วิธีการลงโทษของคุณคุณไม่ทำร้ายร่างกายเขาฮะ คุณทำได้แค่ลงโทษตักเตือนตัดคะแนนนะ คุณทำได้เท่านั้นครับแล้วก็ให้เขาทำกิจกรรมเพื่อบำบัดพฤติกรรมของเขาคุณทำได้เท่านั้นจริงๆซึ่งครูทุกคนในประเทศนี้อ่านระเบียบนี้ออก ต้องเอาระเบียบนี้ปริ้นปริ้นเท่า อะไรล่ะป้ายโรงเรียนไหม เออแล้วเอาไปติดไว้ในโรงเรียนตามจุดต่างๆให้ครูรู้ว่าครูมีสิทธิ์ลงโทษนักเรียนอย่างไรบ้างนี่กล้อนผมเด็กนักเรียนจนจนเขาจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนอ่ะ <coughs> นะฮะแล้วคุณคิดเหรอว่าทำแบบนี้แล้วเขาอยากจะไว้ทรงผมที่มันถูกระเบียบต่อไปน่ะ แล้วทรงผมตอนนี้กระทรวงอนุญาตให้ไว้รองทรงต่ำได้แล้วนะครับผิดทั้งหมด เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าเบื่อจริงๆนะครับแล้วก็ไม่อยากจะเล่าแล้วแต่พอมีเรื่องมาก็ต้องเล่าเพื่อที่จะจี้ไปยังกระทรวงศึกษาธิการว่า หาก เป็นไปได้หรือเปล่าว่าหากโรงเรียนใดยังลงโทษนักเรียนแบบผิดๆครูทั้งโรงเรียนต้องโดนลงโทษไปด้วยกันเอาแบบนี้ไหม เพราะมันแก้ไม่ได้พูดมาหลายปีแล้ว สวัสดีครับผมจั๊ด ธีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ